สวัสดีเพื่อนๆช่อง Foo time ทุกคนที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ <laughs> วันนี้จะพาทุกคนไปนอนในรถกันนะครับ ไปใกล้ๆบ้านนี่แหละ พอดีว่าผมอยู่ขอนแก่นเนาะ ผมจะพาทุกคนไปที่ อุทยานแห่งชาติน้ำพองแต่ตอนนี้สี่โมงเย็นกว่าๆแล้ว ยังไม่ออกจากขอนแก่นเลย ไม่รู้ว่าเขาจะปิดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องรีบไป ตอนนี้มาพักสต็อปกันที่ปั๊มบางจากเหมือนเดิมนะครับ ปั๊มบางจากที่ขอนแก่น ยิ่งใหญ่กว้างขวางมาก เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะของที่เราเตรียมมาก็จะมีพวกอุปกรณ์ มีอุปกรณ์กล้องแล้วก็พวกเสื้อผ้า เก้าอี้ ที่นอนพัดลม ของทำอาหาร ข้างหลังมีรังน้ำแข็งนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าไปซื้อเสบียงใน มินิมาร์ทนี่นะครับ ท็อปเดลี่ อุ้ยน้ำแข็งหมด แต่มีแบบตู้อยู่นะ เขาบอกว่าเอาถุงนี้ นี้ขอบคุณครับ คือถังน้ำแข็งของเรานะครับ ที่ ดี ไอ วาย ขึ้นมา <laughs> ใครยังไม่ดูคลิปสั้นทำตัวนี้ก็ไปดูไปดูได้ในเพจ Foo time นะครับเพื่อน นี่แล้วก็เทน้ำแข็งลงไปเลย ปิดแล้วก็พับปุ๊บ เรียบร้อย ครับทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ ต้องออกเดินทางละ ใกล้ค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวไปไม่ทัน เดี๋ยวเขาปิดก่อนไป
ใกล้ค่ำจริงๆฮะดูจากพระอาทิตย์ก็รู้เลย แต่ระยะทางก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ ประมาณ สี่สิบกว่าโล น่าจะใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะฮะ เป็นทริปใกล้ๆบ้านนะครับ เหมือนแบบว่าเปลี่ยนสถานที่ทำงาน เพราะทำงานอยู่บ้านทั้งวันนี่เบื่อมาก เลยลองออกไปทำงานข้างนอกดูบ้าง แล้วก็ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะฮะ ขับไปเรื่อยๆตาม จี พี เอส เลย พอขับมาเจอน้ำเขื่อนแล้วเนี่ยก็โอ้โห น้ำขึ้นสูงขึ้นพอสมควรเลยนะฮะ ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าอุทยานที่เราจะไปเนี่ยมันจะขึ้นสูงขนาดไหนนะครับ ก็มีคนขับรถมานั่งชิลกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว น้ำขึ้นสูงขนาดนี้น่าจะขับรถลงไปจอดไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าชะตากรรมของเราจะเป็นยังไง
โอ้ มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงเย็นนะ พระอาทิตย์กำลังตกกำลังสวยเลย แต่ไม่รู้จะไปถ่ายทันหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราต้องไปติดต่อก่อนว่าเขาจะให้นอนหรือเปล่า ส่วนคนนี่เยอะมากเลยนะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ไง เออ เราไม่ค่อยมาวันหยุดเท่าไหร่นะ ปกติเราจะมาวัน วันปกติ วันจันทร์อังคารพุธอะไรเงี้ย โอเคครับ เมื่อกี้ถามพี่เจ้าที่แล้วก็ ที่สามารถจอดนอนได้ตอนนี้จอดได้ตรงข้างทางตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสักพักนักท่องเที่ยวเขาก็จะกลับกันแล้ว ตรงนี้ก็จะว่างนะฮะ ให้เราไปจอดนอนได้ เราไม่สามารถลงไปข้างล่างได้นะ เพราะว่าน้ำมันสูงมากๆเลย แต่ก่อนมันจะเป็นสนามหญ้านะ เดี๋ยวนี้คือ โอเค เดี๋ยวผมไปถ่ายรูปให้ทุกคนได้ดูดีกว่า ไป
จะบอกว่าตอนที่ไปถ่ายรูปเนี่ย ผมใช้ GoPro ถ่ายวิดีโอนะ และใช้กล้อง Canon เอ็ม สิบ ถ่ายรูป แต่จะบอกว่าไฟล์จาก GoPro Memory เสียนะครับ format ตัวเองซะงั้น ทุกๆอย่างที่ถ่ายมาคือหายหมดเลย ใน GoPro นะหายหมดเลย ก็จะมีแต่รูปให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ
โอเคครับ เราก็นอนอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นป้อมของอุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับผม ห้องน้ำจะอยู่ตรงนู้น เป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ ห้องน้ำด้วยนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะมีแต่ ห้องน้ำเฉยๆนะครับ ไม่มีห้องอาบน้ำ นี่ เราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู คร่าวๆเนาะ ที่นั่งของเราก็จะไว้ตรงนี้นะ ข้างๆนี้เลย จริงๆอ่ะ ต้องบอกก่อนว่า ผมลืมคิดไปว่าที่นี่มัน ลงไปข้างล่างไม่ได้นะครับ เอ่อ แล้วน้ำมันสูงด้วย แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราอยู่ง่ายๆ ได้มาแล้ว ก็เลย เอาแบบนี้แหละ <laughs> ได้เท่านี้ก็เอาแบบนี้นะครับ โอเค เราก็จัดแจงที่นอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้มีมุ้งด้านหลังสองข้างนะ ฝั่งโน้นกับฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มี มุ้งตรงประตูหลัง ตรงนี้ก็จะมีช่องว่างอยู่นะครับแล้วก็ใส่ล็อกที่ทำขึ้นมาเองนะครับผมด้านในก็เป็นที่นอนพับฝั่งเดียวนะครับนี่มีหมอนผ้าห่มที่นอน เอ่อพับแบบนี้นะครับผมนี่ง่ายๆ ตรงนั้นก็จะมีพัดลม ไว้เปิดตอนนอนนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้ ส่วนกระเป๋า เสื้อผ้าอะไรก็อยู่ด้านหน้านะครับผมมีผ้าเช็ดตัวอยู่ตรงนู้นโอเค
ต้องขอตัดภาพมาตอนประมาณสามทุ่มกว่าๆเลยนะฮะ พี่ๆเจ้าหน้าที่มาเคาะกระจกนะฮะให้เราย้ายไปที่อื่นนะครับผม คือจากที่เราจอดอยู่ข้างทางเนี่ยให้เราขับขึ้นไปด้านบนนะครับ ที่จะเป็นโซนของบ้านพักเจ้าหน้าที่นะฮะ ให้ไปจอดลานจอดด้านบน เพราะว่าเสียงมอเตอร์ไซค์ขี่ไปมาดังมากๆ เขากลัวเรานอนไม่หลับนะฮะ แล้วก็นอนไม่หลับจริงๆ <laughs> ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่มากจริงๆนะฮะ ไม่งั้นนี่คือไม่ได้นอนแน่คืนนี้
ตอนนี้สามทุ่มแล้วนะครับ เอ่อพี่เจ้าหน้าที่เขามาบอกว่า ให้เราย้ายขึ้นมาข้างบนนะเพราะว่า ตอนแรกเราอยู่โน่นเนาะแล้ว เอ่อมอเตอร์ไซค์เยอะเสียงดังเราน่าจะนอนไม่หลับเขาก็เลยบอกว่าขึ้นมาบนนี้ก็ได้เราก็เลย ขับขึ้นมานะครับก็ขับมาทางรุ่นเลยเพราะว่า เอ่อเบาะตรงคนขับเราไม่ได้ขยับนะ เนี่ย มีมอไซค์แบบนี้มานะ ก็เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องน้ำนะครับเดินมาไม่ไกลเนี่ยรถเราอยู่ตรงนู้นเนาะ นี่จะอยู่ชั้นบนนะครับเห็นไหมตรงนี้คือถนนนะถนน ส่วนห้องน้ำจะอยู่ข้างบนนะครับจะมีห้องอาบน้ำด้วย อันนี้เป็นฝั่งของผู้ชาย ตรงนี้ก็เป็นโถฉี่นะครับผม สะอาดมาก นี่ก็เป็นห้องน้ำ โหดูดีเลยนะ อ่ะปิดไฟทุกครั้งหลังใช้งานนะครับ ดูดีเลย นี่มีห้องอาบน้ำด้วย จะเป็นก๊อกกับฝักบัวนะครับ ห้องน้ำสะอาดเลยล่ะ อาบน้ำได้ทุกห้องเลยนะเห็นเขามีฝักบัวทุกห้องเลย
โอเคครับ วันนี้ก็ได้ที่นอนตรงนี้แหละ ราตรีสวัสดิ์นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ตอนเช้า บ๊ายบาย สวัสดียามเช้าครับทุกคน ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงกว่าแล้วนะ อุณหภูมิก็เย็นๆนะครับ ยี่สิบหก องศา อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเก็บของ แล้วก็ลงไปข้างล่างกันนะฮะ โอเค ตอนนี้เก็บของ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ขับรถลงไปข้างล่าง ยังไม่ได้กลับนะ ก็ เดี๋ยวไปทำนู่นนี่นั่นกินก่อน แล้วก็รอแปดโมงกว่าไปจ่ายเงินค่าที่เรา ค้างแรมเมื่อคืนนะครับ เพราะว่าเขา บอกว่าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเปิดประมาณแปดโมงนะครับผม โอเค ลงไปข้างล่างกัน เมื่อคืนนี้ก็นอนหลับสบายดีนะครับ ทำ นู่นนี่นั่น ทำงานเสร็จก็ประมาณ สี่ห้าทุ่ม เอ่อ แล้วก็หลับยาวถึงเช้าเลย หกโมงเลย เมย์มีตื่นครั้งหนึ่ง ประมาณสัก ตีสองตีสามนะครับผม แต่ก็หลับต่อ อืม ถือว่า ดีเลย ถ้าไม่ได้พี่เจ้าหน้าที่มา เอ่อ เคาะ แล้วก็ให้เราขึ้นมาข้างบนเนี่ย ก็คงจะนอนยากนะครับ เพราะว่า ข้างล่างคือ
เด็กแว้นเยอะมากเลยวันนี้ เป็นพิเศษ โอ้รถเสียงโคตรดัง มอไซค์อ่ะ <laughs> สุดๆ นอนไม่ได้นะฮะ ตอนนี้ลงมาข้างล่างแล้วนะครับ ก็มานั่งอยู่ที่ศาลา ตรงนี้มีจุดชาร์จแบตด้วยนะครับ ก็มีเนี่ยเห็นไหมมีปลั๊กไฟให้แล้วก็ถือโอกาสขอชาร์จแบตเตอรี่ไว้เลย รอบนี้เราเอาแค่แบตมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบตพัดลมเนาะ นี่กำลังชาร์จอยู่นะครับผม เมื่อคืนนี่เปิดได้ทั้งคืนเลย หมดเพิ่งหมดตอนเช้านะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวแปลงไฟนะครับผมสามารถชาร์จแบตชาร์จนู่นชาร์จนี่ได้ แล้วก็สามารถเปิดอ่านี่อะไรนะ เนี่ยเปิดไฟ เอ ซี เพื่อเสียบชาร์จพวกเอ่อโน้ตบุ๊กหรือว่าเป็นแบบแบตกล้องอะไรประมาณนี้ได้นะครับผม หรือจะเปิดพัดลมตัวเล็กก็ได้ที่กำลังไฟไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ แต่จริงๆก็ไม่แนะนำหรอก แต่ว่าก็มีไว้ดีกว่าไม่มีนะครับ เผื่อจะต้องใช้เนาะ แต่ส่วนมากจะไม่ได้ใช้ ใช้แต่ชาร์จ ยู เอส บี เพราะอุปกรณ์ของเรามันเป็น ยู เอส บี หมดเนาะ อืม ประมาณประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรานั่งทำกาแฟกินตรงนี้ นั่งชมวิวไปประมาณนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปดูข้างล่างนะครับ ช่วงเช้าก็สวยเหมือนกันนะ กลางคืนก็สวยอีกแบบนะ กลางวันก็สวยอีกแบบหนึ่งอ่าฮะ <laughs> แซนด์วิชอย่างหนา อันนี้คือกะเอาอิ่มเลยนะ อืม อร่อยนะ โบโลน่าชีสนะฮะ โหโคตรร้อน หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็เดินลงไปเก็บบรรยากาศด้านล่างนะฮะ แต่อย่างที่บอกว่าไฟล์จาก GoPro นี่เสียทั้งหมดเลย หายหมดเลย ก็จะมีมาแต่รูปภาพนะครับที่จะถ่ายมาฝากกัน ต้องขออภัยด้วย แต่อยากจะบอกว่าตอนเช้าที่นี่บรรยากาศดีแบบโคตรๆเลย นี่เราขึ้นมาจอดรถตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอาบน้ำละเอาเมื่อคืนเราไม่ได้อาบน้ำนะ แปรงฟันนอนเลย <laughs> เช้านี้เดี๋ยวเรามาอาบน้ำข้างบนนะครับ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยครับ เย็นสดชื่นเลย น้ำแรงมากๆ เย็นด้วย ไปกลับที่รถกัน รถจอดอยู่นู้นนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวขอตัวปิดคลิปไว้ตรงนี้เลยนะครับ จะได้ไปทำงานแล้วก็ไปทำคลิปที่อื่นนะครับผม หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้นะครับผมมาฉายเดี่ยวเนาะ